สิบห้า
แต่ไม่ขยับตรงนั้นคืออยากให้แก้ไขนะครับเพราะว่ากรรมการนั่งอยู่ติดกองโดยการนะครับถ้าขยับเพื่อเคลื่อนโอเค อันซุ่มมูเจ้าไหม
มันมาไม่ได้ติดคนดู
อันทั้งด้านนานี่แหม่
บ่เป็นหยังดอกไก่นุ่นเอาเลยแสดงเลยลูกหลานแสดงเลย
เออ ต้องการจะใช้ไม้กลางเชิญนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับพร้อมดนตรีพร้อมเลยนะครับเชิญครับ
ลำดับต่อจากนี้ไปชมการแสดงของ
คนถือป้ายพ่อใหญ่ขนุนหันหน้ามาทางนี้เลยไม่ต้องหันหน้าไปตรงโน้นให้ดูกรรมการเขาดูกรรมการจะให้คะแนนตั้งแต่จุดแรกเลย
ออนซอนและก็ลมพัดโยกนะครับ
คุณพี่ครับจังหวะแรกที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นจังหวะท่ารำที่เรียกว่าขอเลิกขอชัย
ใช่
นะครับขอเลิกขอชัยผ่านไป
นี่นะครับ ถ้าใน
ฟังเบิ่งกันไหนแม่มันสิเป็นตาอ่อนซ่อนปานใด
ใช่ ถ้ามีโอฮโอขึ้นเราจะตัดเสียงตรงนี้เลยนะครับ ฟังแล้ว โอ้มีแล้วขอโทษตัดเสียงตรงนี้เลย
ทางด้านถ่ายทอดสดนะครับตัดเสียงไปที่การจ่ายกาบเซิงของ คณะท่านสจคมเลย คะแนนนะครับในส่วนนี้จะมีหลายส่วนประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นท่ารำ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขบวนประกอบ ต่างๆก็ล้วนแล้วแต่นะครับเป็นส่วนหนึ่ง นะครับของการให้คะแนนของคณะกรรมการ ท่าที่สองบัน คุณพี่คำนวณครับท่าที่สอง จังหวะซาท่าที่สองได้แก่
อันพี่น้องแม่พี่น้องทั้งหมดอยู่แถวหน้าขอความกรุณากรุณานั่งลงที่มีร่มมานั่งลงด้วยนะครับกรรมการให้คะแนนนี่ไม่เห็น ขอความเห็นใจขอความร่วมมือและขอร้อง
พยานละเป็นของนางไอ พยานละเป็นของนางไอ บังไฟใหญ่ถวายพญาเท บังไฟใหญ่ถวายพญาแสน บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า ให้ลูกหลานนางไอใจเมือง ให้ลูกหล นางไอไกลเมือง มีชื่อเสียงใส่ไปสู่บ้าน มีชื่อเสียงใส่ไปสู่บ้าน อ้างไฟดานเชียงแก้วเชียงเฮียน ทั้งไฟบ้านเสียงแก้วเสียงเฮียน ผู้พันเสียนเฮ็ดบ้องไฟขึ้น ผู้เขาเสียนเฮ็ดบังไฟขึ้น เป็นตำนานเล่ามาแต่เก่า เป็นตำนานเล่ามาแต่เก่า จึงได้เล่าต่อไตกันมา แต่เก่า โอ้โอ้ โอ้ ถึงเฮา โอ้ โอ้กะโอ้ กะโอเฮา
จะมันเป็นตาอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
ครับขอบคุณครับในช่วงนี้ท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับเรากำลังชมการแสดงความฟ้อนอาการฟ้อนอันสวยงามของคณะของท่านสจคมกนกนภากุลและก็ลูกหลาน
แสดงดีครับแสดงดีๆ
จ้า
คันแสดงเกินคอยจะให้คะแนนเพิ่มพนะ อันนี้คือจุดกับความประทับใจของคณะกรรมการ
เออเจ้าไห้ซะเปิ้นสิหักซะเด้
คอยเสียให้คะแนนหลายๆนะครับแสดงเต็มที่ลูกอะ
ครับ
เป็นจังหวะโจ๊ะๆนะครับ
มัน
ก่อนที่จะออกจาก หน้าเวทีกลางให้ลูกหลานได้แสดงอย่างเต็มที่
นี
นะครับมีหลายสเต็ปให้พี่น้องได้ชมกันครับ
่ ลีลาและลวดลายการไล่ลำของการแต่งตัวให้เข้ากับประเพณีเป็นส่วนหนึ่งในการให้คะแนน และการจ่ายกับเซิงก็เป็นส่วนหนึ่งและดนตรีประกอบเป็นดนตรีสดนะครับ ส่วนด้านป้ายนี่สวยมากเลยนางสาวปวีพรน่ารักมากลูก
ดน ดนตรีประกอบเป็นดนตรีสดนะครับคณะกลองยาวพื้นบ้านอีสานโบราณนะครับ
เริ่มจากคณะนี้เป็นต้นไปเป็นคณะที่สิบเอ็ดนอกนั้นเป็นขบวนประกอบหมายถึงว่าจากที่หนึ่งมาถึงที่สิบนั้นเป็นทั้งขบวนโบราณขบวนร่วมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีขบวนมเหสักนั้นคือในส่วนที่ประกวดอีกกลุ่มหนึ่งประเภทหนึ่งในกลุ่มที่เห็นอยู่ขณะนี้ท่านผู้ชมพี่น้องท่านผู้เกียรติไม่ว่าที่ท่านที่ดูอยู่ตรงนี้หน้าเวทีและก็ที่อยู่ทางบ้านนะครับไม่ได้ยินไม่ได้ยินแต่ไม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 ่ได้เห็นก็ไม่เป็นไรขออยากประจำพันว่าจากนี้เป็นต้นไปประกวดขบวนฟ้อน
ค่ะ
เท่าที่ผมเหลียวไปนะครับ ศิลปะการทำมาหากินนะครับขบวนประกอบมีพี่น้อง
ทะเบียนทั้งหมดนะคะ เข้าร่วมส่งเสริมประเพณีจำนวนสี่ขบวนด้วยกัน เข้าร่วมประกวดบั้งไฟเอใหญ่จำนวนสิบขบวนค่ะ แล้วก็เข้าร่วมประกวดบั้งไฟโบราณอีกจำนวนสี่ขบวน รวมทั้งหมดสิบแปดขบวนนะคะค่ะ
ครับ สิบแปดถึงยี่สิบนะครับรวมทั้งหมดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ
ค่ะ
และก็ที่ประกวดจริงๆนี่ประกวดได้สวยงามตรงนี้เสียงปรบมือกำลังใจแก่นักแสดงนะครับขอบคุณ
จคมเพื่อที่จะได้เคลื่อนขบวนแล้วก็ไปแสดงอีกนะคะไม่ว่าจะแสดงถวาย ศาลหลักเมืองของเราแล้วก็ไปถวายองค์พระมหาธาตุที่บริเวณวัดกลางอุดมเวทนะคะวันนี้หากขบวนใดนะคะท่าน มีบั้งไฟเอสวยงามได้คะแนนเยอะท่านมีคะแนนขบวนแห่ที่ได้คะแนนเยอะเช่นกันท่านจะได้ รับ
ครับครับ
เป็นการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับได้ประชาสัมพันธ์ให้ขบวนฟ้อนได้ทราบว่า เราจะแสดงเพื่อให้คณะกรรมการและก็พี่น้องประชาชนชาวอำเภอพนมไพรได้ดูสามจุด นี่คือจุดเวทีกลาง จุดที่สองคือเข้าประกวดในประเภทเอใหญ่ครับเต็มรูปแบบครับผม
ขอบคุณสจคมกระดกขอบคุณพร้อมกับทีมงานขบวนฟ้อนสามสองหนึ่งโชคดีไป